เทศกาลงานวัดที่เล็กที่สุดในโลก แต่งตั้งโดยเราเอง สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ เมืองที่เราอยู่ชื่อว่าเมืองชิปุเบสึ มีศาลเจ้าประจำเมืองชื่อว่าศาลเจ้าชิปุ หรือก็คือศาลเจ้าที่อยู่ในรูปนี้ ด้วยความที่เมืองมันเล็กมากๆ มีประชากรแค่ สองพันหนึ่งร้อย คน แถมศาลเจ้าแห่งนี้ก็ไม่ได้มีชื่อเสียง มาทีไรเราก็ไม่เคยเจอใครเลย แต่บรรยากาศดีมากๆ วิวคือสวยทุกฤดูเลย อย่างในรูปนี่คือฤดูใบไม้ร่วง ส่วนนี่คือวิวในฤดูหนาว วิวในฤดูหนาวจะเป็นอะไรที่เราชอบมากเป็นพิเศษ เพราะว่ามันสวยแล้วก็สงบ ทั้งศาลเจ้าจะมีแต่สีขาวดำ เหมือนภาพวาดเลยค่ะ และเวลามีคนไทยมาเที่ยวที่เมือง เราก็จะพามาที่นี่ตลอด ในเวลาปกติยังเงียบขนาดนี้ เราแอบตกใจเหมือนกันนะ ที่เขามีการจัดเทศกาล และนี่ก็คือโปสเตอร์งานค่ะ งานจะจัดทั้งหมด สาม วัน แล้วนี่ค่ะ วันที่เราไปงาน เงียบมาก มีร้านค้ามาขายของทั้งหมด สอง ร้านถ้วน ตอนเราไปไม่มีใครมา คนขายยังตกใจเลย เราเลยถามเขาว่าอันนี้คือเริ่มงานหรือยัง เขาบอกว่าเริ่มแล้ว แต่ในตอนนั้นทั้งศาลเจ้าไม่มีใครเลยค่ะ นอกจากเรารุ่นน้องคนญี่ปุ่น แล้วก็คุณตาคนญี่ปุ่นที่อยู่บ้านตรงข้ามศาลเจ้า เขาก็สงสัยไงว่างานมันจะจัดยังไงก็เลยเดินมาดู แล้ววันที่เราไปดันเป็นวันที่สองของงานด้วยนะ เนี่ยเงียบขนาดนี้เลย แต่ในวันนั้นพิเศษหน่อยคือมีรถแห่ จริงๆแล้วในสมัยก่อนเขาจะใช้คนแบกนะคะ แต่ตอนนี้ในเมืองมีแต่ผู้สูงอายุ แบกกันไม่ไหว เลยเอาใส่รถแล้วก็ขับรอบเมืองแทน ไหนๆเราก็มาแล้ว แล้วก็สงสารร้านค้าด้วย ก็เลยไปอุดหนุนเขาซะหน่อยทั้งสองร้านเลย ร้านแรกคือร้านไส้กรอก มันจะเป็นไส้กรอกยาวๆ ที่เอามาจี่บนกระทะ แล้วก็บีบมายองเนสใส่ตามร่องไส้กรอกที่เขาบังเอาไว้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือเคล็ดลับความอร่อย หรือว่าเป็นการตกแต่งเฉยๆ แต่ลองกินแล้วก็อร่อยดีค่ะ มันก็คือไส้กรอกทั่วไปนี่แหละ ส่วนอีกร้านเราก็อุดหนุนมาด้วยเหมือนกัน เป็นร้านเฟรนช์ฟราย ส่วนนี้คือวันสุดท้ายของงาน เราก็กลับมาอีกรอบ ก็กะจะมาช่วยอุดหนุนร้านค้าเขานั่นแหละ แต่วันนี้เซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่ามีร้านมาเปิดเยอะกว่าเดิม มีประมาณ ห้าหก ร้านได้ ร้านนี้ขายอาหารทะเล พวกหมึกย่างหอยย่าง แล้วก็มีร้านที่เป็นกิจกรรมให้เด็กๆเล่นด้วย ส่วนร้านนี้เป็นร้านทาโกยากิ แล้วก็พวกของทอดต่างๆ เราก็เล็งเอาไว้แล้วแหละว่าจะอุดหนุนร้านนี้ เพราะดูแล้วน่าจะอร่อย แต่เผอิญเจอคุณตาคุณยาย คุณตาคุณยายคู่นี้ก็คือสองสามีภรรยาที่บ้านอยู่หน้าศาลเจ้านั่นแหละค่ะ แกแอบสงสัยในตัวเทศกาลอีกแล้วว่าเขาจะจัดยังไง วันนี้ก็เลยมาอีก แล้วตอนที่เจอกัน คุณยายก็ได้เลี้ยงทาโกยากิเราด้วย เพราะเห็นว่าซอสเขาแปลกดี ตอนนั้นเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เรามากับรุ่นน้องคนญี่ปุ่นอีกคน คุณยายคุณตาเลยชวนเราสองคนกินข้าวที่บ้านด้วยเลยค่ะ น่ารักมากๆ และนี่ก็คือภายในบริเวณบ้านของคุณตาคุณยายค่ะ ปลูกทั้งผักต้นไม้ดอกไม้เยอะมากๆ อย่างนี้คือดอกทานตะวันนะคะ เป็นดอกทานตะวันที่ดูแปลกตาดี มีเกสรตรงกลางเล็กนิดเดียว แต่กลีบดอกเยอะมาก แล้วเราสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งคือในบ้านคุณยายเขาไม่มีหญ้าเลยแม้แต่ต้นเดียวค่ะ ลักษณะก็ไม่ได้เหมือนลาดยาฆ่าหญ้าด้วย คิดว่าแกน่าจะขยันมากๆในการกำจัดหญ้า แล้วที่บ้านคุณยายมีปลูกมะเขือเทศด้วย ดูสิคะ เป็นระเบียบมากๆเลย นี่คุณยายกำลังมาหาลูกมะเขือเทศแดงๆเพื่อจะเด็ดให้เรากับรุ่นน้องไปกินค่ะ ดูสิคะ คุณยายน่ารักขนาดไหน แล้วไม่ได้แค่ให้เราเท่านั้นนะคะ ให้รุ่นน้องคนญี่ปุ่นด้วย เกรงใจคุณยายจัง แต่ว่าขอสักสองสามลูกแล้วกันนะคะ เข้ามาในบ้านแล้วคุณยายก็เสิร์ฟขนมให้กับเรา อันนี้เป็นแยมโรฮัสคับของฮอกไกโด ฮัสคับก็คือผลไม้พื้นเมืองของฮอกไกโดค่ะ มันจะมีความคล้ายบลูเบอร์รี่ เปรี้ยวๆหน่อยแต่อร่อยดี และนอกจากนั้นคุณยายยังเอาข้าวใหม่ที่เพิ่งเก็บเกี่ยวแล้วก็สีมาให้เรากินด้วย กลิ่นนี้หอมลอยฟุ้งแล้วก็หวานอร่อยมากๆ คุณยายให้เราชิมไม่พอ ยังห่อให้เราเอากลับไปกินที่บ้านอีก ที่มันอร่อยเป็นพิเศษ เราคิดว่านอกจากมันจะเป็นข้าวใหม่แล้ว มันยังเป็นน้ำใจที่เราได้มาจากคุณยายด้วยค่ะ ทาโกยากิที่คุณยายซื้อให้ก็เหมือนกัน อร่อยมากเลย คุณยายห่อข้าวให้เรากับรุ่นน้องเป็นอย่างดี คือเรากับรุ่นน้องถือว่าเป็นลูกจ้างของข้าราชการ แกก็กลัวว่าถ้าเรารับของจากชาวบ้านแล้ว มันอาจจะดูไม่ดี feel แบบประมาณสินบน แกก็เลยจัดการห่อให้เรียบร้อยเลยค่ะ จริงๆ แล้วที่ทำงานเราเขาก็ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่คุณยายกลัวเรากับรุ่นน้องจะเดือดร้อน แกก็จัดการให้หมดเลย หลังจากนั้นพวกเราก็แยกย้ายกันกลับ แล้วไม่รู้ทำไมนะ ตอนที่เราชิมข้าวของคุณยาย เรานึกถึงไก่ทอดขึ้นมา ระหว่างทางกลับบ้านเราก็เลยไปแวะซื้อไก่ทอดที่ร้านสะดวกซื้อ นี่ค่ะ อันนี้คือตอนที่เรากลับมากินที่บ้านแล้ว ใครอยากลองทานข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวแล้วก็สีใหม่ๆ เราแนะนำให้มาลองทานที่ฮอกไกโดในช่วงประมาณเดือนกันยายนนะ อร่อยจนต้องเผลอกินคำโตๆแบบนี้เลยค่ะ ย้อนกลับมาที่ศาลเจ้าแถวบ้านเรานิดนึง เห็นศาลเจ้าเล็กๆแบบนี้แต่เขามีเครื่องรางขายด้วยนะ แต่จะซื้อแต่ละทีคือยากมาก เพราะว่าเราต้องรอให้ผู้ดูแลเขาอยู่ก่อน ซึ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยคือเขาจะไม่อยู่ อันนี้คือเขามีจัดเทศกาลพอดี เราก็เลยได้เจอผู้ดูแลแล้วก็ขอซื้อซะเลย คลิปนี้มันรู้สึกหลากอารมณ์มากเลยเนาะ คือเริ่มตั้งแต่รีวิวเทศกาลไปจนถึงกินข้าวบ้านคุณยาย อาจจะดูงงๆนิดนึง แต่นี่แหละค่ะ คือเมืองที่เราอยู่ เล็กจิ๋วประมาณนี้เลย งานวัดก็จะสเกลตามนั้น ไว้เรามาเล่าเรื่องชีวิตในฮอกไกโดให้ฟังอีกนะ วันนี้ไปแล้ว